สวัสดีค่ะ everybody วันนี้นะ โอ๊ยตายแล้ว วันนี้นะคะที่ฉันได้ selfie อันใหม่มาค่ะ อันสีชมพูเดี๋ยวเอาดูให้ดูนะคะ สีชมพูเห็นไหม สีชมพูนะคะ โอ้ยมองไม่เห็นเลย อ่า วันนี้นะคะที่ฉันจะมาทำคลิปที่ว่าดิฉันได้ข่าวมาว่ามีคนแต่งหน้าสามนาทีไม่ทัน ไม่จริงค่ะ ดิฉัน confirm ว่าทันนะคะ เพราะดิฉันได้หนังหน้าดีบอกเลย อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เออ เออหน้า เออขอเพลงหน่อยค่ะ พอดีว่าดิฉันเป็นคนรักในศิลปะ
เสียงเพลง
อ่า อ่าซาวมา
ต้องเต้นไหมอ่ะ
ไม่เต้นค่ะ ไฟมาจากไฟ ไฟ
ผมมืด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 
อุ้ยหน้าฉันมืด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาจับเวลา เอาจับเวลานะจ๊ะ จับเวลากันเลยเริ่มกันที่เอา
จับเวลาหน่อย เดี๋ยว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 จับเวลาแป๊บนึง
moisturizer ของเรากันนะ จับเวลานะคะห้า
ยังยังยัง
สี่สามสองเราใช้โอเลซองค่ะ เพราะว่า
มีปัญญาซื้อแค่เอาเลย
หนังหน้าที่ฉัน ค่ะ มีปัญญาซื้อแค่นี้นะคะ อ่า
จับเวลาแล้วนะครับ
ค่ะทาด้วยใบหน้านะคะ อ่ะอย่าบังดิฉันสิคะ อืมเอ้ยกูรำคาญแล้วมึงปิดเลย
ทีวีแล้ว <laughs>
อ่า แล้วต่อไปตามด้วยนี่ค่ะ อะไรเนี่ย อุเอมุระค่ะ
นั่นระหว่างนะ
อันนี้ได้ฟรีมาคะ
ไฟได้ไหมครับไฟ
เร็วเร็วเร็วๆจะสามนาทีแล้ว
อุ้ยหน้าเหลืองค่ะ เอาไปไกลๆหน่อยค่ะ อู้ตายทาตาพีเลย
โอ้ยโอ้ย
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเซ่
ครึ่งวีแล้วครึ่งนาทีแล้ว
อืมเพื่อให้หน้าของเรากระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ
เร็วเร็วเร็ว
คือเขา คือเขาบอกว่า แฟนเขาเนี่ย บอกว่าสามนาทีอยากให้แฟนผู้หญิงเนี่ยแต่งหน้าใช้เวลาสามนาทีเท่าผู้ชายนะคะ บอกเลยค่ะว่าได้ บอกว่าเลยค่ะว่าได้ อันนี้ลง
อะไร
บีเอ่อแม็กซ์ค่ะ
เธอมีแฟนแล้วเหรอ
เออไม่มีค่ะ
อ้าวแล้วบอกว่าแฟนแต่งได้ไง
ก็มโนไปว่ามี
ตอนนี้หน้ามันมากนะ
ไม่มันค่ะ ไม่มัน เดี๋ยวพอเราเป็นสาว cawaii ไงคะ อ่ะเดี๋ยวขอเชิดนิดนึงนะคะ
One minute one minute
โอ้ one minute เหลืออีกหนึ่งนาทีเหรอคะ
ภาษาอังกฤษมาภาษาอังกฤษ
อ่าแล้วก็นี่ค่ะ เซนโดริ
อย่าอย่าเพิ่ง one minute one minute
แล้วแล้ว one minute one minute
อ่า แป้งนะคะ เราใช้เซนโดริบอกเลยว่าแซ่บ
แฟนดูลิคือ
เซนโดริคือแป้ง สี่สิบเก้า บาท อ่า อุ้ยตายหักลืมลงรองพื้น
ไม่ทันแล้วนาทีครึ่งแล้วแล้ว
ไม่ไม่ไม่
อ่าค่ะ ต่อไปเขียนคิ้วค่ะ อ่า ตอนนี้เราใช้ของ อี ดู ดี นะคะ Oh my eyes
อุ้ยไปกัน
ค่ะ
จริง
คิ้ว
เร็ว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 
จริงๆแล้วหนังคิ้วฉันเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ หักลงนิดนึง อ่า
แล้วแล้ว
หนึ่งนาทีสามสี่สิบแล้วหนึ่งนาที
อ่าแค่หนึ่งนาทีสี่สิบ
เร็วสิเร็ว
สี่สิบ
แล้วค่ะ
เร็วให้อยู่ไอเลย
อ่า เอ่อ แป๊บนึงนะคะ พอดีคิ้วเนี่ยเป็นมงกุฎของใบหน้านะคะ อย่างที่คุณพลอยเชอร์มานใช้อีดูดีค่ะ
เราใช้ อีดี สองนาทีแล้ว
โอ้ยไฟค่ะ อ่า โอเคได้แล้วค่ะ
ยังยัง
หางหายหางหาย
หางค่ะหางคิ้วหางคิ้ว
แป๊บหนึ่งนะคะ
แต่ในคลิปเขาชอบแบบว่า
เป็นมงกุฎ
เร็ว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 
ค่ะอ่าต่อไป นะคะเป็น
two minutes two minutes
two minute ค่ะ เพื่อให้เบ้าตาของเราลึกนะคะเพราะเราอ้วน เบ้าตาของเราลึกนิดนึง สามนาทีเป็นอะไรที่ง่ายๆค่ะแล้วก็เอาไอ้ที่อุ้ยตายค่ะ เอานี่ลายดั้งไปด้วยนะคะเพราะดิฉันเนี่ยยังไม่มีตังค์ทำดั้ง อย่าเข้ามาใกล้หน้ามากค่ะอ่า
What
ตาต่อไปนะคะตาม
ครึ่งครึ่งนาทีครึ่งนาที
สองนาทีครึ่งสองนาทีครึ่ง
สองนาทีอุ้ยตายห่าแล้วสองนาทีครึ่ง ปัดแก้มค่ะ
พอดีหน้าไม่ใหญ่ใช่ไหมเลยไม่ต้อง
พอดีนะไม่ใหญ่ไม่ต้องโบกมากนะคะจริงๆแล้วเนี่ยนาทีครึ่งนี้ฉันก็เสร็จแล้วเพราะว่า
ไม่ต้องอะไรนะ
ปากค่ะ
หนังหน้าดีค่ะ
ปากปาก
ปากนะคะ
เฮ้ยอีกยี่สิบวิยี่สิบวิ
อันนี้มา ยามาแรงค่ะมาอันนี้เป็นลิปอันใหม่
ยี่สิบวิสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด โอ้
เอาปากแดงได้ไหม
ย
เอออีกห้านาทีอีกแปดนาทีแปดแปด
แปดเจ็ด
ฮะแปด
วิแปดวิ
หก
นาที
แปดวิแปดวิ
แปดมึงให้กูเวลากี่เท่าไหร่วะเนี่ย
ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์รึบ ขึ้นเตียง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 ป้า
สวยนะ
แค่นี้นะคะคุณก็
จบ
ไปปาร์ตี้กับแฟนของคุณได้แล้วเห็นไหมคะสามนาทีเนี่ยหน้าฉันสวยมากปะ
จบเต้
ว้า
เอา